เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวหนึ่งใน สอง ตัวละครล่าสุดจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีเนาะนั่นก็คือเจ้าบัสบีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าบัสบีในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเก่งมากเก่งน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันในส่วนของข้อมูลตัวละครก่อนเลยนะครับสำหรับบัสบีนะครับจะเป็นเผ่าควินซี่ชตาลิเตอร์นะครั้งนี้ออกแบบเป็นตัวละครสีแดงสาย skill เช่นเดิมนะครับสำหรับค่า เอช พี ที่เลเวลสองร้อยน่าจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้า หน่วยนะครับก็ถือว่าสูงระดับหนึ่งเลย และนอกจากนี้ตัวของบัสบียังเป็นผู้สังหารยมทูตแบบพัสอีกด้วยนะตียมทูตได้รุนแรงมากๆเลยนะครับและในส่วนของลิงก์ที่บัสบีได้รับนะครับก็จะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลิงก์ลด cooldown skill ที่สูงที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับและในส่วนของความสามารถต่างๆที่บัสบีได้รับนะครับอย่างแรกเลย skill passive ตัวของบัสบีจะได้ในเรื่องของลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งนะครับไม่สนใจการการศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยเพิ่มความกว้างของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะและในส่วนของ ability ที่บัสบีได้รับเนี่ยจะได้ในเรื่องของความแรงถ้าไม่ตายเอาไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ติดอ่อนแรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถไปยืนแช่บ่ออ่อนแรงได้เลยเนาะเบิ้ล hit skill บวกสองเป็นตั้งต้นนะครับแต่ถ้าเกิดไปตีกิวจะบวกเป็นสามทันทีนะครับและเมื่อบัสบีทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยติดนานขึ้นสองวินะครับสถานะผิดปกติของบัสบีก็ติดไฟนั่นเองนะครับ บัสบียังมีในส่วนของเพิ่มโอกาสให้เผ่ายมทูตเนาะติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นอีกด้วยนะก็เอามาชนะทางเผ่ายมทูตหลักๆเลยนะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีระยะประชิด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเอาไปตีกิวจะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าการโจมตีจาก skill และการโจมตีจากปกติของบัสบีเป็นการโจมตีระยะประชิดอยู่แล้วนะครับเมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับตัวของบัสบีอ่าขออภัยนะอ่านข้าม เมื่อบัสบีโจมตีใส่ตัวละครที่ติดไฟอยู่นะครับ damage จะรุนแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้ผมดูแค่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะก็เลยนึกว่าเป็น ability เดียวกัน <laughs> อันนี้เป็น ability เมื่อบัสบีโจมตีใส่ตัวละครที่ติดไฟนะ damage จะรุนแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งถือว่าเอามาให้เยอะมากๆเลยนะปกติเนี่ยเขาให้เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อบัสบีปล่อยท่าไม้ตายนะครับถ้าเกิดศัตรูที่โดนการโจมตีจากท่าไม้ตายของบัสบีเนี่ยจะถูกลดค่าพลังป้องกันไปนั่นเองนะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารให้บัสบีด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปตีกิวจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นแล้วก็ ability สุดท้ายนะที่ผมเข้าใจผิดเป็น ability เมื่อกี้นะครับก็คือเมื่อบัสบีทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับตัวของบัสบีจะได้ boost เอ พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเมื่อกี้ผมไปดูแค่ตัวเลข ก็เลยสลับกันนะเออไปเข้าใจผิดนึกว่าไอ ability ตีติดไฟเนี่ยเป็น boost เอช พี นะครับก็ภาพรวม ability ของบัสบีเนี่ยถือว่ามีความแรงเลยนะ ถึงจะไม่ได้มีบวกความแรงของ skill แบบดิบๆมาให้ในส่วนของ ability นะครับแต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าดูดีเลยนะครับถ้าเกิดทำอีกฝ่ายติดสถานะปกติได้เนี่ยได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยและแน่นอนถ้าเกิดตีใส่ตัวละครที่ติดไฟด้วย damage ยิ่งรุนแรงขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันแรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแน่นอนว่าบัตบีมีความสามารถในการทำให้เผ่ายมทูตเนี่ยติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นอีกด้วยนะก็มี ability ช่วยเล่นครบเลยสำหรับบัตบีนะครับมาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนสาย skill ขึ้นต้นด้วย เอส พี ก่อนเลยนะช่องที่สองเอาเป็น เอฟ ซี เอส นะครับช่องที่สามเอาเป็น เอ ที เค ปิดท้ายช่องที่หกเป็น เอส พี สามดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดสำหรับบัสบีนะครับเรามาดูในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมใช้งานกันบ้างนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยไม่ใช่ ไอ ดี ของผมนะครับอันนี้ผมยืมน้องชายมาใช้งานนะครับแน่นอนว่าของน้องผมเนี่ยเขาไม่ฟูนะครับผมก็เลยใส่ประมาณนี้เลยนะเน้นในเรื่องของพลังกดดันวิญญาณเน้นในเรื่องของความแรง skill เป็นหลักนะครับผมไม่มีของเผ่าผมก็ใส่เป็ดทอง awake ไปได้เลยนะเพื่อนๆหลายคนที่มาดูคลิปรีวิวตัวละครเนี่ยชอบติดภาพจำของผมชอบไปใช้งานอุปกรณ์ตามผมเป๊ะๆบางทีมันไม่ต้องตามผมเป๊ะๆก็ได้แบบ ไอ้พวกตีมุดดินเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่เจอคุณไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคือผมแค่จัดเป็นแนวทางบอกวิธีแนวทางจัดเฉยๆว่าสาย skill มันใช้ประมาณไหนอย่างสาย skill เนี่ยของผมไม่มีของที่ผมใช้งานประจำผมก็อัดไอ้พวกที่บวกความแรง skill บวก เอส พี เข้ามานะก็เป็นเป็ดทองนั่นเองนะครับออฟลองเนี่ยเอาเป็นพลังกดดันวิญญาณ ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับสาย skill ก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละเน้นในค่า เอส พี เน้นในเรื่องของความแรง skill ถ้าไม่มีก็ปรับเปลี่ยนกันไปนะแล้วก็ลิงก์ตัวละครนะครับตามที่บอกเน้นในเรื่องของลด cooldown skill นะบางคนคือแบบกะเอาลิงก์ตามผมเป๊ะๆเลยคือถ้าเกิดมันความสามารถคล้ายๆกันคุณก็ใส่ไปก็ได้นะผมถึงได้แนะนำไงว่าเอาเป็นลด cooldown skill เป็นหลักถ้าเป็นลด cooldown skill ที่ติดความแรงต่างๆเข้าไปด้วยใส่เข้าไปได้เลยนะครับไอ้นี่คือไอเดียในการจัดนะไม่ใช่บอกว่าให้จัดแบบผมเป๊ะๆนะเพราะว่าลิงก์เราไม่เหมือนกันอยู่แล้วสำหรับบางคนมีไม่มีไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับมาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนคล้ายๆเดิมเลยนะก็แนะนำว่าใส่ในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ใช้งานได้แน่นอนนะครับใช้งานง่ายๆอยู่แล้วถ้าเกิดเลี้ยงเลือดเต็มนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช้เป็นในเรื่องของบวก เอส พี สองร้อย หน่วยไปเลยก็ได้นะอันนี้คือบวกความแรงให้แบบสบายๆไม่มีเงื่อนไขเลยนะอันแรกคือเงื่อนไขเนี่ยต้องเลือดเต็มนะแต่อันที่สองไม่ต้องมีเงื่อนไขได้บวกค่าพลังตั้งต้นไปเลยนะครับหรือเพื่อนๆจะใส่อย่างอื่นเป็นในเรื่องของเมื่อโจมตีติดไฟ damage แรงขึ้นแทน เอส พี ก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นในเรื่องของเพิ่มระยะการ dash เพิ่มจำนวนการ dash ได้หมดเลยเอาให้มันขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของเพื่อนๆไปแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกตินะการโจมตีปกติของบัสบีจะเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะครับเป็นการ ปล่อยไฟนะปาดเป็นไฟสี่ครั้งด้วยกันนะครับ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบไกลๆเลยนะครับเป็นการยิงไปข้างหน้าแบบนี้เลย ในส่วนของ skill ที่สองนะครับจะเป็นการโจมตีแบบกว้างๆเลยนะ แบบนี้เลย ในส่วนของ skill ที่สามนะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆพร้อมกับวางกับดักด้วยนะครับเป็นบ่อไฟเนาะซึ่งถ้าเกิดศัตรูมาเหยียบไอ้บ่อนี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดไฟได้นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
俺たち相性が良さそうじゃねえか。随分とよ。
เอาละเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับดันที่ผมเล่นก็จะเป็นในส่วนของดันน้ำหอมใหญ่นะเห็นไหม คือไอ้ที่ตีมุดดินเนี่ยผมเอามาเนี่ยไม่ได้ใช้งาน <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องจัดตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับพวกอุปกรณ์นะครับเออถ้าเกิดอันไหนไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องใส่ตามนะครับผมแค่บอกเป็นแนวทางเฉยๆว่าเน้นในเรื่องของค่าพลังนู้นค่าพลังนี้นะครับ นี่อ่ะระเบิดปะเออ skill สามนี่คือไอ้วางบ่อเนี่ยมันลบบ่อที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นได้ด้วยนะเออแบบวางทับไปเลยนะครับ ปุ๊บตีปะภาพรวมการเล่นบัตบีคือมันเล่นคล่องนะภาพรวม gameplay คือดูดีเลยอะ skill หนึ่งคือแบบมีความไกลนะ skill สอง skill สามก็มีความกว้างเห็นไหม skill หนึ่งนี่คือไกลเลยเนี่ย เนี่ย monster มันหายไปเลยนะครับเนี่ย skill สองก็มีความกว้างนะครับภาพรวม skill เนี่ยคือดูดีเลยสำหรับบัตบีนะ skill หนึ่ง skill สอง skill สามดูดีทั้งสาม skill เลยเห็นปะ ความกงความกว้างก็มี skill สอง skill สามนี้มีความกว้างส่วน skill หนึ่งนี้ได้ไกลๆไปเต็มที่เลยนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการใช้เลยเนาะนี่จิ้มปะ skill หนึ่ง เห็นไหมเออเล่นง่ายครับบัสบีมาเจอบอสแล้วสำหรับฮาริเบลนะเดี๋ยวเรามาดูกันทำไมตายนะ
俺たち相性が良さそうじゃねえか。
ต่อยไปทีเดียวก็จบแล้ว
随分とよ。
ผมปล่อยจอยรอเลย <laughs> เออมันมีรถเกาะมีตีติดไฟแรงขึ้นมี boost เอส อีกนะ damage ก็เต็มที่เลย มามาดูกัน Nightmare ไปได้ถึงไหนเออ <laughs> จะเจอบอสตัวที่ห้าไหมวะเนี่ย <laughs> เออโจมตีไปโจมตีไป อ่ะถอยถอยถอยไม่มี skill ก็ถอย โจมตีไปผมไม่ติดไฟหน่อย เฮ้ย เออ ทุเรศมากเมื่อกี้ ไม่ติดไฟเลยเออนี่สีเขียวสีเขียวแพ้ทาง อ่าถ้าเกิดอีกฝ่ายติดไฟอยู่ด้วยเราตีไปด้วยเนี่ยจะแรงมากเลยคนดูถอยก่อนถอยก่อน เออ โอ้ยทำให้ตายเลย
相性が良さそうじゃねえか。
<laughs> นี่ อือ นั่นนึกว่า นึกว่าอยู่ในวันพีซนะ S <laughs> เออให้ฝ่ายอยู่ในวงไฟอ่ะ เออ เออ อาร์ เอส พี หมด โอ้อีกฝ่ายสีฟ้าด้วยนะมันก็เลยตึงๆหน่อยผมก็เลยปล่อยทำให้ตายไปตอนแรก อืม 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 โอ้ยได้แค่ wave สี่ว่ะคนดูนะของไม่ full เราก็เลยได้แค่ wave สี่ เราไม่สามารถไป wave ไกลกว่านี้ได้อ่ะเออ มาแล้ว ทำดีเท่าที่สุดละ <laughs> สำหรับของแค่นี้คือดีเท่าที่สุดละนะดีเท่าที่สุดที่จะทำได้ละเออ ซึ่งในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่า ถ้ามันของ full นะ ถ้าของ full เนี่ยผมว่าตัวเดียว solo Nightmare ไหวเลยถ้าของ full นะครับอันนี้บัตบีไม่ full นะครับอันนี้บัตบีไม่ full ก็ ไป Nightmare จนถึงแบบบอสตัวที่สี่เกือบตายอ่ะนะถ้าเกิดเล่นดีกว่านี้อาจจะตายได้ด้วยนะสำหรับบอสตัวที่สี่นะอันนี้ใช้คำว่าอาจจะนะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตาเมื่อกี้ของผมเนี่ยเล่นดีขนาดไหนนะอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมั่งไปดู very hard นะอันนี้เหมือนเดิมไม่ full นะครับเดี๋ยวไปดูบ้างว่า very hard เนี่ยไม่ full ผ่านได้หรือเปล่าโซโล่คนเดียวผมคิดว่า very hard เนี่ยไหวนะเพราะว่า Nightmare เมื่อกี้ยังเกือบไหวเลย very hard นี่น่าจะไหวอยู่แล้วอ่ะมาดูกัน มา ปั๊ม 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 อะไรอ่ะโอ้เหลือตัวหนึ่งอืมเสียดาย skill มากๆ อืม อืมดูดิป่าทีหาย คือ ถ้าเกิดเป็น full เนี่ย เร็วกว่านี้เยอะอันนี้ระดับ very hard นะถึงได้บอกไงถ้าเกิด full นะครับผมว่า Nightmare เนี่ย โซโล่คนเดียวไหวหนึ่งทับห้า อันนี้ยังไม่ full อืมอันนี้ยังไม่ full นะ ยังไม่ full ยังได้ขนาดนี้ อืมอ่า เอส พี เอามาละนึกว่า เอส พี หมดตกใจ ลบลบลบ เจอบอส
俺たち相性が良さそうじゃねえか。随分とよ。
หมัดอาคีปะ นี่ โอเดกัส ดี เอส โอ้ย โอ้โหโดนตี โอ้คนดู ผมประมาทไปหน่อยวะ โดนตีแล้วเกิดอะไร damage ตกครับคุณดูดิโอ้โห โดนตียกท้าย อ่าจริงๆจบแล้วนะ จริงๆมันต้องจบแล้วคนดูแต่ผมโดนตี จบเหมือนกันแต่เวลาห่วยจริงๆมันจบมันจบไปนานแล้วแต่ว่าโดนตี damage ตกเพราะว่าของที่ใส่มามันต้องเลือดเต็มไง เออโบนัสหายหมดเลยโบนัสเลือดเต็มอะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ผมใช้งานกันบ้างนะไอ้ที่ผมบ่นว่าไม่ฟูไม่ฟูเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันเป็นอย่างนี้เลย นะเนี่ยระดับ Nightmare เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับเอ่อทั้งสองระดับผมใช้เหมือนกันหมดนะครับคือไอ้นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ของน้องชายผมเนาะเขา เพิ่งเล่นได้ไม่นานนี้นะครับอุปกรณ์มันก็เลยไม่ full นะครับไม่มีของเผ่านะครับแล้วก็ลิงก์ตัวละครไม่ได้ทำบวกค่า เอส พี ด้วยนะครับจริงๆเนี่ยมีลิงก์ที่ดีก็คือลิงก์แชทนะครับแต่ว่ายังเวลหนึ่งอยู่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ใช้งานนะครับเออก็เลยจัดเป็นตามนี้อันนี้เนี่ยแค่หนึ่งทับห้าของไม่ full นะโบนัสเผ่าน้อยด้วยนะครับคุณคิดดูว่ายังเกือบจบได้นะบอสตัวที่สี่เนี่ยคือแบบหายใจโรยลินแล้วนะเกือบชนะบอสตัวที่สี่ได้แล้วผมมองว่าถ้าเกิดมัน full เนี่ยนะครับ ผมว่าผ่านได้ตัวเดียว solo Nightmare ได้เลยนะครับเพราะตัวนี้ออกแบบมาตีกิวอยู่แล้วด้วยแล้วก็ตีกิวยมทูตมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยนะอ่าในเมื่อเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมลองเป็นเล่นแบบทีมดูแล้วกันนะคลิปนี้เราจะตีกิวมันสามรอบเลย <laughs> ทั้ง very hard ทั้ง Nightmare นะเดี๋ยวเรามาตีกิวแบบ อ่า Nightmare แบบแก้มือกันบ้างนะครับแล้วก็เอาเป็นแบบ เล่นเป็นทีมนะผมว่าเป็นทีมมันน่าจะไหวเพราะว่าเมื่อกี้โซโล่ยังไหวเลยนะโซโล่ใช้คำว่าเกือบไหวนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นทีมเนี่ยผมว่าไปได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะนี่ จัดแบบ สองร้อยใช่ไหม เออเนี่ยผมยัดยัดไปเลย <laughs> อีกตัวหนึ่งขอเป็นตัวโล่โง่ๆนะเออผมไม่รู้ว่าน้องผมมีตัวโล่ ตัวโล่ super boost ตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอดูก่อนฮิเมะ อืม มีฮิเมะ mage ไหมอะอ่ะเนวก็ได้มาเอาเป็นเนวก็ได้ แล้วก็ น่าจะมีอิจิโกะสีแดง แต่ก็ว่าน่าจะอ๋อมีแล้วก็ลิงก์ลด cooldown โง่ๆสองอัน มา มาดูกันนะเพื่อนๆนะ ผมว่าน่าจะไหวนะครับอันนี้น่าจะไหวมา มาคนดูเดี๋ยวมาดูกันนะเปลี่ยนเป็นแบบทีมผมว่าน่าจะไหว โซโล่ยังไปได้เลยใช่ไหมทำไมเป็นทีมจะไม่ไหวจริงไหมนี่ เออเก็บเบคุยะเก็บ สวย อืม อืม อีกนิดเดียวเบคุยะสวย อืมผมเบื่อตัวของลูเคียมากเลยลูเคียมันสีฟ้าไง เออตีลำบากหน่อย อืม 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 <laughs> จะรำคาญเสียงอื้อๆผมหน่อยนะ <laughs> อื้ออยู่ไหนวะ อืม โอเค เจอบอสตัวสุดท้ายทำไมตายไป สอง หนึ่งได้ไหม ได้ไหมได้หรือเปล่าได้แหละแบบเนี้ย โอเค พอดีเป๊ะ <laughs> เออ อันนี้มีจังหวะพัดพลาดด้วยนะ เออ นี่ถ้าเกิดเล่นดีๆ น่าจะได้เวลาดีกว่านี้นะครับ
シュテルンリッター H ザ・ヒートバズビー。
ก็สลับตัวละครอย่างบัสบีนะครับ แน่นอนว่าเวอร์ชันนี้ออกแบบมาได้ดูดีระดับหนึ่งเลยนะ เป็นผู้สังหารยมทูตระยะประชิดที่เก่งเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไปตีกิลตอบโจทย์มากๆ เพราะว่ามี ability support รองรับในการตีกิลนะ ภาพรวม gameplay ถือว่าดูดีทั้ง สาม skill นะ มีความไกล มีความกว้างครบถ้วนนะครับ แล้วก็มี ability ที่ support ในการเล่นกับเผ่ายมทูตได้ดีด้วยนะ ตัวนี้เลยเหมาะมากๆในการตีกิลเผ่ายมทูตระยะประชิดนะครับ เพิ่มโอกาสให้ยมทูตติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้น ตัวนี้ก็เก่งขึ้นแบบต่อเนื่องได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์แบบยาวๆนะ ตัวของบัตบีเนี่ยบางคนเข้าใจผิดคิดว่าตัวนี้เนี่ยเอามาแค่ตีกิวอย่างเดียว ตัวนี้ไปลง Limit Breaker Quest อะไรพวกนี้ก็ได้นะ ขอให้มันเป็นเผ่ายมทูตนะครับ ก็เอาเป็นตัวละครที่แบบตรงเงื่อนไขนะ หรือเป็นตัวละครทดแทนในการตี Limit Breaker Quest อะไรพวกนี้พอได้อยู่นะครับ ขอให้มันมีเงื่อนไขระดับหนึ่งแล้วกันสำหรับบัตบีแต่ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งว่าเอ้ยพี่แล้วป้าฟ้าที่สังหารยมทูตเหมือนกันกับบัสบีใครเก่งกว่ากัน ผมจะแยกแบบนี้ถ้าเกิดเป็นตีกิวส่วนตัวก็ยังเชียร์บัตบีว่าบัตบีดูดีกว่า เพราะว่าอันนี้บัตบีคือแบบ ที่ผมเอาไปลองตีกิวให้ดูเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วว่ามันโซโล่ของมันไม่ได้ full ขนาดนั้น มันยังเกือบผ่าน Nightmare เลย Very Hard นี้ผ่านสบายๆถึงช่วงท้ายผมจะมีพลาดบ้างนะครับ แล้วก็ไปแก้มือในการตีกิว Nightmare แบบทีมนะครับ อันนี้เนี่ยคือไม่ full ยังผ่านได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือ ภาพรวมมันออกแบบมาตีกิวดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องตีกิวเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ยังให้บัตบีโอเคกว่าป้า แต่ถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์อื่นๆ ผมว่าป้าดูดีกว่านะครับ เช่น Limit Breaker Quest เนี่ย อันนี้สมมุติว่าโบนัสตรงกันทั้งคู่นะ ผมว่าป้ามันจะดูดีกว่าตรงที่เขามี Rampage เขา damage บวกแรงแบบระยะยาวนานๆเลย แต่บัตบีเนี่ยต้องตีใส่ตัวละครที่ติดไฟแต่บัตบีมันมีโอกาสทำให้ตัวละครติดไฟง่ายขึ้น ถ้าเป็นเผ่ายมทูตนะ damage มันก็เลยจัดจ้าน แต่ของป้าเนี่ยเขา Rampage ยาวๆนะผมเลยมองว่าถ้าเกิดเป็นตีกิวบัตบีดีกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นภาพรวมที่อื่น ป้าจะดูดีกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ลังเลว่าแบบอยากได้บัสบีนะแบบไม่รู้เอามาทำอะไรอย่างแรกเลย เอามาตีกิวคุณติดปัญหาเรื่องตรงนี้หรือเปล่า ถ้าคุณติดปัญหาเรื่องตีกิวบัสบี ตอบโจทย์ครับเล่นง่ายด้วยบัสบีนะภาพรวมคือโอเคเลยในการตีกิวนะ แล้วก็ เสริมช่วยในการลงดันอื่นๆได้ พวก Limit Breaker Quest อะไรพวกนี้ได้ ถ้าเกิดคุณมีป้าแล้ว คุณอาจจะมองว่าอย่างน้อยถ้าเกิดบางครั้งบัสบีโบนัสมันได้เต็มกว่าป้า ก็อาจจะใช้บัสบีแทนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ต้องขอขอบคุณน้องยาดมด้วยนะครับ ที่ส่งมอบ ไอ ดี นี้มาให้ผมรีวิวบัสบีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่ได้ เนาะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะและในส่วนของการรีวิวเจ้าโรเบิร์ตเดี๋ยวจะตามมาเร็วๆนี้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ